สวัสดีค่ะ วันนี้เราใคร่ครวญพระธรรมเพลงคร่ำครวญบทที่1ข้อ10ค่ะ พวกศัตรูได้ยื่นมือของเขายึดเอาบรรดาของประเสริฐของเธอ ด้วยเธอได้เห็นบรรดาประชาชาติบุกรุกเข้ามาในสถานนมัสการของเธอ คือคนที่พระองค์ได้ทรงห้ามไม่ให้เข้ามาในชุมนุมชนของพระองค์ เยเรมีย์พรรณนาภาพการบุกรุกเข้าในเขตพระวิหารที่อิสราเอลได้นมัสการพระเจ้าที่นั่น การรุกและเหยียบย่ำสถานบริสุทธิ์ของพระเจ้าด้วยคนเคลเดียหรือบาบิโลน เป็นเรื่องราวที่สะเทือนใจเยเรมีย์มากเรื่องหนึ่งจนท่านต้องเขียนพรรณนาไว้ การทำลายยูดาห์โดยบาบิโลน แม้เราจะคาดเดาและเชื่อชัดว่าเป็นบทตีสอนจากพระเจ้าที่ทรงใช้บาบิโลนมาทำลายทุกสิ่งเหตุเพราะการดื้อดึงไม่เชื่อฟังพระเจ้า หยามพระเกียรติพระองค์ และหันไปปรนนิบัติบูชาพระอื่นๆของยูดาห์ ที่แม้เห็นตัวอย่างชัดว่าอิสราเอลเหนือได้ตกเป็นเชลยสงครามของอัสซีเรียมาก่อนแล้วถึง100กว่าปี การสูญเสียอาณาจักรของอิสราเอลทางเหนือไม่ได้ทำให้ยูดาห์เข็ดหลาบหรือหวาดกลัวใดๆเลย นี่คือการหมิ่นเกียรติและอำนาจของพระเจ้าใช่หรือไม่ พระเจ้าจึงต้องตียูดาห์หนักขึ้น และดูราวกับว่าจะหนักกว่าอิสราเอลเสียด้วย พระทรงทำลายแม้กระทั่งพระวิหารที่โซโลมอนสร้างถวายพระเจ้า ตามประวัติศาสตร์ พระเจ้าปล่อยให้คนเคลเดียเข้ามาใช้แท่นบูชาบริสุทธิ์ในพระวิหารนั้นสำหรับเผาบูชาสัตว์ที่เป็นมลทินเพื่อถวายพระบาอัลและพระอื่นๆอีกสารพัด เหตุนี้ทำให้เยเรมีย์ที่เพียรเตือนเพียรบอกคนยิวในยุคนั้นทั้งน้ำตาให้หันกลับมาหาพระเจ้านั้นต้องเจ็บช้ำอย่างที่สุดกับภาพที่เห็นทั้งหมด เราคิดว่าเยเรมีย์คร่ำครวญสุดใจต่อเรื่องราวพวกนี้หนักเพียงใด คนที่คอยเตือนแต่ไม่มีคนรับฟังหรือเชื่อเลย เมื่อพบเจอกับเหตุการณ์ที่พระเจ้าปล่อยให้ถึงจุดที่มนุษย์ที่เชื่อว่าตกต่ำที่สุดแล้ว เยเรมีย์คร่ำครวญสุดชีวิตแน่นอน การใคร่ครวญเรื่องราวในตอนนี้สอนอะไรเราบ้างเกี่ยวกับการเชื่อฟังพระเจ้าและคนของพระเจ้า ทุกวันนี้เราทั้งหลายเชื่อฟังและระแวดระวังการปฏิบัติตนของเราตามคำสอนของพระเจ้าจริงจังเพียงใด ขอพระเจ้าช่วยเราทุกคนให้ทำได้อย่างสม่ำเสมอตลอดไปด้วยเถิด ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน